ไอเดียการทำสวนเกษตร ให้รายได้และให้ความสุขนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมอสเบียร์พาเที่ยวพาเลาะนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาเดินชมสวนเกษตรแบบ พอเพียงนะครับ เกษตรที่ ให้รายได้และให้ความสุขควบคู่กันไปนะครับ ถามว่าให้รายได้และให้ความสุขควบคู่กันไปเป็นแบบไหนและอย่างไรนะครับ วันนี้ผมจะ มา แนะนำไอเดีย นะฮะในการทำสวนที่สวนของผมนะครับ ว่า ทำแล้วให้รายได้ทำแล้วให้ความสุข มันคืออะไร แบบไหนและอย่างไรนะครับ ที่นี่เป็นสวนเกษตรแบบผสมผสานนะครับ คือผมที่สวนผมจะมีทุกอย่างนะ คำว่าทุกอย่างก็คือทุกอย่างที่ผมอยากปลูกนะครับ มีหลายอย่างที่ผมอยากปลูกผมก็ปลูกลงที่สวนนะครับ แต่สิ่งที่ปลูกหรือว่า ไม้ที่ปลูกพืชที่ปลูกนั้น แต่ละตัวมันก็จะมีประโยชน์ มีคุณค่าที่แตกต่างกันไปนะครับ เช่นจริงๆที่สวนผมจะทำเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับ แรกเริ่มเดิมทีนะครับ ที่สวนก็คือ จะทำเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับ โดยผมจะมีบ่อนะสองบ่อบ่อบ่อนี้เป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งแล้วก็ด้านหลังก็อีกบ่อหนึ่งนะครับ ทำบ่อสองบ่อ จุดประสงค์ในการทำบ่อคือใช้น้ำจากบ่อเพื่อใช้ รดต้นไม้นะครับ แล้วก็เลี้ยงปลา จับปลากินจับปลาขายนะ นี่คือจุดประสงค์ที่ต้องมีบ่อนะครับ ถ้าเรา ถ้าเรา ทำเกษตรเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของน้ำนะครับ น้ำต้องมีให้เพียงพอ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ เดือนพฤษภานะครับ น้ำที่สระยังมีเต็มบ่อเลยครับ ก็ยังยังยังมีนะยังมี ที่สวนนะครับ น้ำที่มีเยอะแบบนี้ก็อีกสาเหตุหนึ่งคือบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงด้านด้านบนนะเขาทำนาปีนาปังตลอดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเขาก็ใช้น้ำ น้ำมันก็จะซึมมาตรงนี้ ผมก็โชคดีหน่อยนะครับ น้ำที่บ่อไม่เคยแห้งเลยนะครับ แม้กระทั่งหน้าแล้งก็ยังเหมือนกับเต็มบ่ออยู่แบบนี้ตลอดนะครับ แต่หน้าฝนก็อาจจะเยอะกว่านี้หน่อยนึงนะครับ แต่หน้าแล้งก็ยังได้เท่านี้นะฮะน้ำนี่สำคัญนะครับ น้ำที่ใช้รดสวนเนี่ย ถ้าให้ดีก็เป็นน้ำบ่อแบบนี้แหละนะครับ ถ้าเป็นน้ำบาดาลน้ำประปานี่คือค่ากรดค่าด่างเขาค่าคลอรีนต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้เราไม่สวยนะครับ เพราะนั้นน้ำที่ดีในการรดต้นไม้ก็คือน้ำจากสระน้ำจากบ่อแบบนี้นะครับ จะดีมากเลย เพราะว่าเขาจะมีเรื่องของแร่ธาตุอาหารต่างๆ สารอาหารแร่ธาตุอะไรต่างๆที่มันทับถมแล้วมันหล่นลงไปที่น้ำ น้ำก็จะมีประโยชน์ในการรดต้นไม้มากกว่า ต้นไม้ก็เจริญงอกงามได้ดีกว่านั่นเองนะครับ น้ำก็สำคัญ ถือว่าเป็นตัวสำคัญต้นๆของการทำเกษตรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นขาดน้ำไม่ได้นะฮะ ขาดน้ำไม่ได้ ถ้าพื้นที่ตรงไหนที่ขาดน้ำก็การทำเกษตรก็จะยากหน่อยนะฮะ โคกหนองนาของคุณก็จะเป็นโคกจริงๆ โดยที่คุณจะไม่มีน้ำเลยนะ นั้นก็ต้องวางระบบเรื่องน้ำดีๆ ถ้าเกิดว่าใช้น้ำ จากบาดาลเนี่ยก็ต้องไปวัดค่ากรดค่าด่างให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำเป็นกรดน้ำเป็นกร่อยหรือน้ำมีสนิมเยอะเกินไปแบบนี้ก็รดต้นไม้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยสวยนะฮะสู้น้ำจากดินไม่ได้ น้ำหน้าดินไม่ได้นะน้ำหน้าดินจะดีกว่าน้ำที่อยู่จากบาดาลนะครับ เกษตรผสมผสานที่สวนก็เกษตรสามระยะนะครับ ระยะต้นระยะกลางระยะยาวต้นก็คือผักสวนครัวต่างๆนะครับ ข้อดีก็คือเก็บกินได้เร็ว ข้อเสียคือตายไวนะได้ผลผลิตไวก็ตายไวคือผักสวนครัวนะครับ แต่ก็ได้ประโยชน์ก็คือเขาได้ประโยชน์ไวนะครับ เราก็ได้ประโยชน์จากเขาไวแต่เขาก็ตายไวเพราะฉะนั้น ระยะต้นเนี่ยเราจะปลูกทดแทนใหม่เรื่อยๆนะครับ เราต้องปลูกทดแทนใหม่เรื่อยๆนะครับ ก็ผักสวนครัวก็ไม่เกินปีเขาก็ตายนะ ที่สวนก็ผมปลูกลงบ่อนะฮะก็ปลูกหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะ ก็มีหลายอย่าง มีพริก มี ข่าตะไคร้ทุกอย่างมันครบอยู่แล้วนะฮะที่สวนก็ผักหงผักหอมนะแมงลักพวกนี้ใส่ต้มยำทำแกงนะฮะ ก็ปลูกหมุนเวียนค่าตายก็ปลูกใหม่นะนี่คือพืชระยะต้นนะครับ ส่วนระยะกลางนี่ผมที่สวนผมก็จะเป็นเรื่องของมะละกอนะครับมะละกอผมก็เน้น มะละกอพันธุ์ต้นเตี้ยนะครับ มีมะละกอกับกล้วยด้วยนะครับ เป็นพืชระยะกลางนะครับ กล้วยก็ขุดหน่อขายได้เรื่อยๆ เป็นกล้วยด่าง ส่วนใหญ่เป็นกล้วยด่างนะฮะเป็นกล้วยกระแสนะครับ ก็มีมะละกอนี่แหละฮะที่ตอนนี้ผมมองดูแล้วเขาดูสวยงามมากเลยนะครับ ผมก็ปลูกเป็นแนวเป็นแถวสลับกับต้นมะพร้าวแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมได้ประโยชน์จากมะละกอ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับหนึ่งก็คือขายลูกดิบสองคือขายเมล็ด เมล็ดพันธุ์มะละกอที่สุกแล้วเนี่ยก็ผมก็ไป ตากแห้งแล้วก็ส่งแพ็คส่งขายให้ลูกค้าที่สนใจอยากจะปลูกมะละกอพันธุ์นี้นะฮะพันธุ์นี้มีชื่อพันธุ์ว่าต้นเตี้ยชุมแพนะครับ ความสูงเขาก็ประมาณนี้แหละครับ กำลังดีนะครับ คือเราเก็บมะละกอกินแบบไม่ต้องเดือดร้อนไปใช้อะไรสอยเลยนะฮะ มันเป็นมะละกอที่ปลูกประดับก็สวยนะปลูกในสวนก็สวย ไปตำกินก็ได้กินสุกก็ดีนะครับ รสชาติเขาจะ เอ่ออาจจะไม่หวานเท่ากับฮอลแลนด์นะครับ บอกตรงๆคือเขาจะไม่หวานเท่าฮอลแลนด์ แต่เขาก็มีความอร่อยในตัวของเขานะฮะไม่หวานมากนะ ไม่หวานมากแต่ก็มีความอร่อยนะครับ แล้วแต่คนชอบนะ บางคนชอบหวานก็อ่ะไปคุณก็ไปกิน ตัวที่มันหวานๆแต่สำหรับผมคือผมก็ไม่ได้ชอบอะไรที่หวานมากก็มันก็พอดีสำหรับเราอะไรแบบนี้นะ ความพอดีของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะฮะวันนั้นก็ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ว่าหวานน้อยนะก็บอกตรงว่าไม่ได้หวานมากเหมือนฮอลแลนด์นะมะละกอแต่ก็ ก็กินได้ก็รสชาติก็อร่อยโอเคเลยนะครับ แต่ผมมองดูแล้วว่าไปตำดิบก็อร่อยนะครับ ที่สวนก็แม่บ้านชอบกินส้มตำนะที่ครอบครัวชอบกินส้มตำก็เขาก็ไปตำส้มตำกินก็เอาจากสวนนี่แหละนะไม่ได้ไปซื้อที่อื่นนะก็ความกรอบก็เท่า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 กับเอ่อ มะละกอทั่วไปนะฮะเขาก็ก็โอเคนะฮะผมว่าก็โอเคดูจากลูกจากอะไรก็ยาวๆแบบนี้ก็ตำก็โอเคนะฮะ นะสำหรับมะละกอพันธุ์ต้นเตี้ยชุมแพแล้วแต่ความชอบนะครับแต่เบื้องต้นคือสวยงามแหละนะปลูก ปลูกโชว์ปลูกประดับก็หน้าบงหน้าบ้านข้างบ้านก็สวยดีผมมองว่ามันสวยงามดูแล้วมันเพลินตาดีนะมันเป็นมันมีความสุขด้วยเวลาเรามาเดินชมเดินดูอะไรแบบนี้นะนี่คือมะละกอพันธุ์ต้นเตี้ยชุมแพนะท่านที่สนใจอยากได้เมล็ดพันธุ์ก็ แอดไลน์เบอร์ผมเลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก แปดนะครับศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก แปดเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับแอดมาแล้วก็ทักมาว่าสนใจเมล็ดพันธุ์มะละกอเตี้ยชุมแพนะครับจากสวนนะครับผมจะได้ตอบกลับแล้วก็แนะนำวิธีการในการ ซื้อขายกันทางไลน์กันแล้วกันนะครับแพ็คละร้อยนะครับขายแพ็คละร้อยเมล็ดพันธุ์ก็มีประมาณหนึ่งร้อยเมล็ดนะครับ แพ็คละร้อยคุณไปหว่านก็อาจจะงอกไม่ครบร้อยอาจจะงอก เจ็ดสิบแปดสิบ ต้นอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปนะมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็บอกตรงบางทีก็อาจจะงอกเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบอะไรแบบนี้นะก็ว่ากันไปนะครับก็ ก็ถือว่า เป็นการ เป็นการเป็นลองเริ่มทำดูนะครับใครที่สนใจก็ดีกว่าผมว่าผมว่ามันดีกว่าเราไปซื้อเป็นถุงแล้วถุงละสิบห้ายี่สิบบาทซึ่งมันส่งยากมากเลยนะครับค่าส่งค่าอะไรก็บวกแพงไปอีกนะมันก็สิ้นเปลืองค่าส่งแล้วก็ เสียหายระหว่างทางก็มีนะครับซึ่งถ้าเราไม่ได้ส่งเยอะมันก็ไม่คุ้มนะสั่ง สองสาม ต้นแบบนี้นะสามสิบสี่สิบบาทห้าสิบบาทแล้วค่าส่งอีกก็ห้าสิบบาทเป็นร้อยเผลอๆเกินนะค่าส่งถ้าเป็นเป็นต้นต้นไม้นี่ถ้าเราส่งเป็นเมล็ดพันธุ์ผมว่ามันสะดวกกว่า มันสะดวกกว่ามันง่ายกว่าแล้วมันได้ปริมาณที่เยอะกว่านั่นเองนะครับอ่ะเหตุผลที่ทำไมผมถึงถึงเลือกปลูกมะละกอพันธุ์ต้นเตี้ยครับเหตุผลหลักจริงๆจริงๆก่อนหน้านั้นนะครับ ผมอย่างที่บอกว่าผมตั้งใจใช้มะพร้าวเนี่ยเป็นพืช หลักที่สวนเลยเป็นพืชระยะยาวนะ สี่ห้า ปีได้เก็บกินหมากกินผลได้ผลผลิตขายนะมะพร้าวแต่มันมีพื้นที่ว่างแบบนี้นะครับระหว่างต้นมะพร้าวเนี่ยประมาณห้าเมตรหกเมตรเนี่ย มันมีพื้นที่ว่างแบบนี้นะ ผมก็เลยเอ๊ะปิ๊งไอเดียว่าเรามะละกอต้นเตี้ยมาปลูก คั่นกลางดีไหมนะผมก็คั่นไปสองต้นนะมันพอดีเลยนะมะละกอสองต้นนี้ใบมันไม่มันถึงกันพอดีเลยมันไม่ได้มันไม่ได้เกินกันไปเยอะนะมันเป๊ะเลยนะเลยระยะห่างสองเมตรต่อต้นแบบนี้นะฮะ ก็พอดีเลยแล้วก็มันก็ไม่ไปรบกวนต้นมะพร้าวด้วยนะฮะ คือถ้าสามปีสี่ปีผ่านไปเนี่ย มะละกอตายอยู่แล้วนะครับอายุมันประมาณนี้นะสี่ปีน่าจะไม่เกินนี้เท่าที่ปลูกมานะครับบางต้นอาจจะเกินอยู่แต่ผลผลิตมันก็น้อยลงนะ สี่ปี สามสี่ปีผ่านไปเนี่ยมะมะพร้าวโตขึ้นใบมันจะมาถึงกันแบบนี้มะละกอผมก็ไม่ได้มีความจำเป็นแล้วก็คือเราก็เล่นมะพร้าวยาวเลยทีนี้นะเราก็กิน ผลผลิตจากมะพร้าวต่อเลยได้รับผลผลิตจากมะพร้าวต่อนะครับก็ ผมก็มองว่าไอเดียนี้มันก็เออก็โอเคดีนะอันนี้คิดเองทำเองนะลองเองนะครับ แต่แต่ตอนนี้ผมก็ได้ประโยชน์จากมะละกอแล้วแหละอะนะกว่าจะรอจะรอประโยชน์จากมะพร้าวก็ สามสี่ ปี คือบางทีเราอยากได้เงินมาหมุนในการทำเกษตรนะ มันต้องมีรายได้หมุนเวียนนะครับ ถ้าเกิดคุณออกจากงานมาหรือคุณตั้งใจจะมาทำเกษตร ถึงไม่ออกจากงานก็ตามแต่นะ มาปลูกมะพร้าวเนี่ยต้องรอ สี่ห้า ปีนะ ถ้าเกิดไม่มีทุนยาวผมว่าอยู่ไม่ได้นะครับ อันนี้บอกตรงนะครับ ถ้าเกิดไม่มีทุนสำรองหรือไม่มีตังเลยเนี่ย จะปลูกมะพร้าวแล้วรอรอกำไรจากมะพร้าว สามสี่ ปีผ่านไปนี่ไม่ใช่เวลาน้อยๆนะครับ สิบสอง เดือนต่อหนึ่งปีเอาอะไรกินนะ เพราะนั้นมันก็ต้องวางแผนแบบนี้คือมันระหว่างนี้เราต้องมีอะไรก่อนนะ ได้นิดได้หน่อยได้เล็กได้น้อยก็สะสมไปนะครับ มันก็คือเงินนะครับ เพราะนั้นผมก็วางไอเดียให้แบบนี้แล้วก็ลองไปทำดูนะครับ ใครที่มีสวนมะพร้าวก็ลองไป ขั้นต้นมะละกอต้นเล็กๆเตี้ยๆแต่อย่าไปเอาต้นสูงมากนะครับ เดี๋ยวมันจะไป แย่งอาหารกับต้นมะพร้าวเลยมะพร้าวเราจะไม่โตจะไปปลูกไม้ใหญ่เกินเกินกว่ามะพร้าวนะฮะแล้ว เช่นกล้วยอะไรแบบนี้ ถ้ากล้วยต้นใหญ่สูงใหญ่ก็ไม่ไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าเป็นกล้วยต้นเล็กๆ ต้นที่ไม่สูงมากก็ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าต้นสูงใหญ่มันจะมะพร้าวเราจะไม่โตนะครับ เพราะนั้นเอาที่ มันพอเหมาะพอควรนะครับ เอาต้นไม้ที่มันเล็กๆนะไม่โตมากนะครับ เช่นบอนกระดาษด่างแบบนี้ปลูกได้นะครับ ก็ใต้ร่มเงาของ เขาก็ใช้ร่มของมะละกอนะฮะซึ่งจะทำให้เขา ใบสวย ถ้าเกิดใบด่างเขาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันโดนแดดมากมันก็ใบมันก็จะโดนไฟโดนแดดไหม้อะไรแบบนี้เหมือนกับโดนไฟไหม้อะไรแบบนี้เนี่ยนะถ้าโดนแดดมากก็จะเป็นแบบนี้ นะ ไม้แต่ละอย่างก็ ชอบแดดไม่ชอบแดดไม่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นเราต้องดู พืชที่เราปลูกด้วยนะครับ นี่เป็นเรื่องของไอเดียของ ของมะละกอนะครับ ทีนี้ ขอเดินไปต่อแล้วละกันนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมสวนไปด้วย เดี๋ยวไปคุยเรื่องอื่นบ้างนะมะละกอผ่านไป ถ้าสนใจมะละกอก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอดมาได้นะครับ ไอ ดี เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก แปด นะครับ เบอร์นี้เลย แอด แอด ไอ ดี มา ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก แปด แล้วก็ทักมาว่าสนใจเมล็ดพันธุ์มะละกอต้นเตี้ยชุมแพนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบกลับไปเองนะฮะ อันนี้ผมตอบด้วยตนเองเลยนะครับ เพราะว่าเป็น ไอ ดี ไลน์ ส่วนตัวผมเองนะครับ นอกจาก เอ่อเรื่องของมะพร้าวมะละกออะไรต่างๆพวกนี้นะฮะมะละกอก็ปลูกขั้นไปอย่างที่เห็นนะ นะ มะพร้าวมะละกอพวกนี้แล้วนะฮะที่สวนก็ ผมก็ยังทำเรื่องของ ไม้กระแสที่เคยทำก็คือกล้วยด่างนะครับ นี่ กล้วยด่างนี่ออกหน่อแล้วนะฮะ นี่นะครับ กล้วยด่างก็ยังขายได้เรื่อยๆนี่ต้นแบบนี้ก็หลักพันนะครับ ต้นพันพันห้าสองพันนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะฮะอันนี้ต้นแม่เขาออกลูกก็เลยตัดเฉือนทิ้งเพราะเพื่อให้ ให้ลูกเขาโตเต็มที่นะครับ ก็ รากเขาจะได้ไม่ต้องเอาสารอาหารไปเลี้ยงต้นแม่นะต้นแม่ก็ตัดทิ้งไปแล้วก็ทีนี้เราก็ขุดหน่อขาย อันนี้หน่อหลัก พันห้าประมาณนี้นะฮะยืนพื้นหนึ่งพันพันห้าร้อยบาทนะครับ ถูกสุดก็อยู่ที่เจ็ดแปดร้อยนะครับ ฟลอริดาด่างนะครับ ฟลอริดาด่าง อันนี้ยังไม่ได้ตัดต้นแม่ทิ้งนะ ก็จะตัดทิ้งอยู่เขาออกลูกแล้วนะครับ เนี่ยเขาเริ่มออกหน่อ คือถ้าถ้าเราถ้าเราตัดต้นแม่เขาออกเนี่ย มันจะทำให้เขาเร่ง เร่งหน่อมากขึ้นนะครับ เขาจะออกหน่อไปเยอะขึ้น ก็ทยอยออกหน่อ ก็ขุดหน่อขายก็ก็ได้ได้ ก็ได้กับต้นกล้วยด่างนี่ก็ก็เยอะอยู่นะครับ ช่วงหนึ่งที่ราคาเขาสูงๆเนี่ย ก็หลักหมื่นหลักแสนก็มีนะครับ รายได้จากกล้วยด่าง ซึ่งถ้าท่านไปดู YouTube ลองไปไปพิมพ์ดูว่ากล้วยแลกเมียนะครับ มันจะขึ้นโชว์ขึ้นมาเลย ก็คือผมใช้ต้นกล้วยเนี่ยไปแต่งงานในช่วงสองปีที่แล้วนะครับ ประมาณปีสองปีที่แล้วก็ลองไปดูนะฮะ นานแล้วแหละนะฮะ แต่ก็ ลองไปดูนะครับ นี่ฮะมะละกอ ก็กำลังออกลูกกำลังสุก เราตอนนี้ผมปล่อยมะละกอสุกไปเลยนะครับ ที่สวน ไม่ได้ใช้ลูกดิบละ ก็คือจุดประสงค์คือเอาอยากได้เมล็ดพันธุ์ส่งให้ลูกค้า เพราะว่าตอนนี้คือสั่งมาเยอะมากนะครับ <laughs> มากกว่าร้อยคนแล้วนะที่ทักมาสนใจเรื่องเมล็ดพันธุ์ มะละกอพันธุ์ต้นเตี้ยแบบนี้นะครับ ก็ สั่งมาหลายเจ้าอยู่นะครับ หลายท่านอยู่สั่งมา ทีนี้ เมล็ดพันธุ์ตอนนี้คือแทบไม่พอกันนะครับ แทบไม่พอกัน ใครสั่งที่หลังก็ต้องรอหน่อยนึงนะครับ ผมก็เดี๋ยวจะทยอยส่งนะครับ สาเหตุที่ยังไม่ได้ส่งคือมันมันยังไม่พร้อมนะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการตากแห้งแล้วก็ทยอยส่งกับท่านที่สั่งมาก่อนนะฮะ ก็สั่งมาทีหลังก็อาจจะได้รอหน่อยนึงนะครับ เพราะนั้นก็อดใจรอนิดนึงนะครับ แต่ก็จะส่งให้ครบทุกคนนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นกล้วย อันนี้เป็นตานีด่างนะครับ ตานีด่างหน่อเท่านี้ก็ตอนนี้ผมขายอยู่เจ็ดแปดร้อยนะครับ เจ็ดแปดร้อยนะครับ ปลูกก็ ไม่ยากนะ ตานีเป็นกล้วยที่ปลูกง่ายที่สุดแล้วในบรรดากล้วยด่างนะครับ ต้นเขาจะใหญ่สูงสูงใหญ่ อันนี้พายุเข้านะครับ ใบเขาจะโอ้โหพายุลมแรงนะครับ ใบขาด หมดเลยนะฮะ พายุฤดูร้อนนะครับ เนี่ย ก็ ทำหลายๆอย่างผสมผสานไปนะฮะ ถึงแม้ ราคากล้วยด่างมันจะราคา drop ลงลดลง แต่ก็ยังขายได้หน่อในราคา เบาๆได้เรื่อยๆ แต่ก็มีเงินเข้าเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ มันก็มีรายได้เรื่อยๆ เผอิญว่าเราก็ปลูกเยอะก็มีหน่อเยอะก็ขายหน่อละห้าร้อยหน่อละพัน สมมติหน่อละพันนะครับ สิบหน่อก็หมื่นเงินแล้วนะ ทีนี้มีเป็นร้อยหน่อนะครับ ที่สวนหน่อเล็กๆแบบนี้เยอะมากนะ ก็ทยอยขายไปเรื่อยๆก็เป็นเงินหมื่นเงินแสนได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นไอเดียแบบผสมผสานนะครับ ปลูกหลายอย่างให้มันมีรายได้หลากหลายนะ สาเหตุที่ปลูกแบบนี้ สาเหตุที่ทำแบบนี้คือให้มันมีรายได้หลากหลายนี่ก็มะละกอก็เริ่มสุกแล้วนะครับ คือทำอะไรก็ตามแต่นะ ถ้าเกิดเราเริ่มสุกแล้วนะ ถ้ามันมีรายได้ที่หลากหลายเข้ากระเป๋าเนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เราไม่ได้รอแค่รายได้อย่างเดียวนะครับ อย่างถ้าผมรอมะพร้าวผมโตออกลูกออกผลเนี่ย ผมต้องรอ สามสี่ ปีเลยนะครับ ซึ่งผมว่ามันนานเกินไป ระหว่างรอมะละกอเรากินปลาก่อนได้ไหมที่บ่อนะ จับปลามากินจับปลามาขายก่อนได้ประโยชน์ก่อน เราได้ประโยชน์จากมะละกอก่อนไหมเห็นไหม มะละกอก่อน มาขายมะละกอไปก่อนได้ไหม นะครับ ก็ได้ประโยชน์จากผักสวนครัวก่อนไหม ถึงแม้ไม่ไม่ถึงปีมันตายอะไรเงี้ย มันก็ยังได้กินเร็วนะ ได้ประโยชน์เร็วกว่านะ เนี่ย อันนี้เป็นกะเพรา กะเพราก็เริ่มต้นแก่แล้วนะครับ แก่ก็ปลูกไม่ยากครับ เนี่ยไปโรยใส่บ่อที่เราเตรียมไว้ มันก็ออก จิ้มไปปลูกต่อได้สบายเลยนะ กะเพรา นะพริกนะครับ พริกนี่กระปลูกหมุนเวียนนี่ต้นเล็กนะฮะ ต้นเล็กนี่ผมถ่ายคลิปช่วงเย็นนะครับ ดินอาจจะแห้งหน่อยนึง ส่วนใหญ่รดน้ำช่วงเช้านะครับ เนี่ย พริกนะครับ ก็ได้ประโยชน์ จาก ผักสวนครัวไปก่อนด้วยนะครับ อ่า พริกนะฮะ ต้นสูงใหญ่ นะ ก็เก็บกินนะ ได้ประโยชน์ อย่างน้อยก็เป็นผักปลอดสารพิษนะครับ กินของที่เราทำเอง ปลูกเอง ปลอดสารพิษด้วย พริกนี่ปลูกเยอะอยู่นะครับ นะ มีมะม่วงด้วยนะครับ ม่วงก็มีนะ มะม่วง ลูกใหญ่ๆเลยฮะ อ่า เดี๋ยวเดินชมไปเลยนะครับ มะม่วงก็มี โอ้นี่ห่อถุงแล้วน้ำเข้า เดี๋ยวจะ ต้องเอาน้ำออกนะฮะ มะนาวนะครับ สวนมะนาว มะนาวก็ออกลูกอยู่นะฮะ แต่ปีนี้มะนาวออกลูกไม่ค่อยเหมือนปีก่อน เมื่อปีก่อนนี่ดกมากเลยนะ ปีนี้มะนาวออกลูกไม่ค่อยดก นะ ออกลูกไม่ค่อยดก แต่ก็มีกินที่สวนนะครับ ไม่ได้ซื้อเลยมะนาว ปลูกสิบต้นนะ อันนี้แบ่งญาติพี่น้องด้วยนะ เหลือกินแบ่งญาติพี่น้องแล้วก็ได้ขายด้วยนะมะนาวแค่สิบต้นเอง ไม่ได้ปลูกเยอะนะครับ ระหว่างที่รอมะพร้าวโตก็ได้ผลผลิตจากพวกนี้ไปก่อนนะครับ ได้ผลผลิตจากพวกนี้ไปก่อน ข้างหน้าเป็นตัว ตัวบ้านสวนนะครับ ถนนจะอยู่ฝั่งทางด้านหน้านี่เองนะ นะ นี่ก็เป็นบ่อปลาอีกบ่อหนึ่ง ปลาก็สวยงามนะครับ มามองดูปลาแบกว่ายไปมานี่ก็มันก็เกิดเกิดความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับ นะ นี่ ก็ทยอยค่อยๆปลูกค่อยๆทำไปนะครับ เราไม่ได้ทำแบบ ทีเดียวจบบางอย่างก็ ค่อยๆปลูก ค่อยๆเริ่มนะครับ ถ้าไม่เริ่มก็ไม่รู้ ถ้าไม่รู้ก็ไม่ได้เริ่มนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มแล้วมันจะรู้ พอรู้ปุ๊บ การประสบความสำเร็จมันเดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นเอง จากการเรียนรู้ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆทำไปนะครับ อันนี้เป็นการแนะนำนะฮะ ไอเดียการทำสวน วิธีการ และก็การวางไอเดียต่างๆนะครับ แต่ต้นกล้วยเนี่ย เดี๋ยวโตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยผมขุดหน่อขายหมดเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นโล่งเลยนะครับ ทีนี้มะพร้าวก็จะขึ้นยาวเลย ทีนี้ก็จะเป็นอุโมงค์นะครับ ตรงนี้ผมก็วางแผนว่า น่าจะเป็นอุโมงค์ เวลาเดินน่าจะร่มเป็นร่มดี ถ้ามะพร้าวโตขึ้นนะฮะ แถวนี้นะ อันนี้ก็มาจิบกาแฟยามเช้านะ ก่อนไปทำงานก็ชิวๆตรงนี้ได้ ยามเย็นก็มาได้ครับ บางทีก็จิบเบียร์เบาๆนะ นิดๆหน่อยๆนะ จุดนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ มีปลาด้วยนะครับ ที่บ่อ นี่ขนาดยังไม่ให้อาหารนะ ถ้าโยนอาหารลงไปนี่เต็มเลยนะครับ ปลาแถวนี้ ก็มากินอาหาร เป็นไอเดียการทำสวนนะครับ ที่แนะนำทุกท่านที่เข้ามาชมกัน ก็ลองติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะพยายามอัพคลิปลง YouTube ให้ดูบ่อยๆ แล้วดูว่าพัฒนาการของมะพร้าวจะโตแค่ไหน ผ่านไปเดือน ผ่านไปปี ผ่านไป สองสาม ปี มันจะเป็นเหมือนที่เราคิดไหมนะครับ มันจะเป็นเหมือนที่เราวางไอเดียไว้หรือเปล่านะครับ มาดูด้วยกันนะ แล้วก็ชมไปด้วยกัน มีอะไรก็เม้นต์มาได้ใต้คลิปนะครับ แนะนำผมได้วิธีการปลูกวิธีการทำแนะนำกันนะ อยู่เป็นเพื่อนกันทางโซเชียลแบบนี้นะครับ ตามยุคตามสมัยเนาะ ยุคสมัยนี้ก็เป็นยุคสมัยของโซเชียล เพราะนั้นเราก็ไปตามยุคตามสมัยไม่มีอะไรเราก็ไปดู YouTube ไปดู TikTok ไปดู Facebook อะไรต่างๆ ตามโซเชียลกันไปนะครับ เพราะนั้นยุคสมัยมันเปลี่ยนไป การหารายได้ก็หาจากโซเชียลนี่แหละในทุกวันนี้นะครับ เพราะนั้นรายได้ก็ให้มันเกิดหลายทางนะ บางทีลง YouTube ไปเนี่ยก็หวังผลประโยชน์จากยอดไลค์ยอดแชร์ยอดชมเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาชมเยอะเนี่ย มีโฆษณาเข้าเราก็ได้รายได้จาก YouTube ด้วย เพราะนั้นทุกอย่างมันมีรายได้หมดเลย อยู่ที่ว่าเราจะลงมือทำไหม เราจะกล้าที่จะทำไหมนะครับ ผมก็พยายามลง YouTube ให้บ่อยๆนะ เผื่อมีคนติดตามนะครับ เพราะนั้นผมก็อาศัยทุกท่านที่เข้ามาชมนี่แหละนะฮะ ชมจบชมเสร็จก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ กดถูกใจให้หน่อย หรือให้ดีก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ อยู่เป็นเพื่อนกัน ท่านมากดไลค์ให้ผม ผมก็ไปกดไลค์ให้ท่าน ท่านมากดติดตามช่องเรา เราก็มีโอกาสดีๆ เราก็อาจจะไปกดติดตามช่องท่านด้วยอะไรแบบนี้ เพื่อที่จะได้สื่อสารกัน ได้สนทนากันผ่านทางโซเชียลนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่เป็นเพื่อนกัน ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ กดถูกใจ กดแชร์ให้ด้วยหน่อยนึง ก็ยังดีแชร์ไป Facebook แชร์ไปเพจไปอะไรก็ ก็ยินดีเลยนะ ดีมากเลยนะครับ ผมขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีไอเดียใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกท่านมาก สวัสดีครับ